จิตใจมนุษย์ยากแท้หยั่งถึง คำกล่าวนี้เหมาะสมอย่างยิ่งกับนักคิดที่ชื่อว่า Nietzsche ความคิดของเขาส่งผลอย่างมากต่อโลกใบนี้ แต่คนส่วนมากไม่เข้าใจแนวคิดของเขาอย่างทั่วถึง และชอบถกเถียงกันในการตีความหนังสือของเขา Friedrich Wilhelm Nietzsche ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เพียงแค่ 56 ปี เขาเกิดในปี 1844 และเสียชีวิตในปี 1900 ในช่วงเวลานั้นเขาเขียนงานเกี่ยวกับปรัชญา วัฒนธรรม บทกวี และภาษาศาสตร์ เขาสามารถเขียนหนังสือจำนวนมากในช่วงเวลาปี 1879 ถึง 1889 ก่อนหน้านั้นเขาเป็นศาสตราจารย์อายุน้อยที่สุดของมหาวิทยาลัยบาเซล หนังสือที่เขาเขียนไว้จะพูดถึงหลายๆเรื่อง องค์ประกอบสำคัญคือการวิจารณ์ศาสนาคริสต์ การสร้างคุณธรรมแบบใหม่ขึ้นมา และแนวคิดของ Übermensch ในปี 1889 เมื่อเขาอายุ 44 ปี Nietzsche เป็นลม ทรุดล้มลงไป และเกิดภาวะเสียสติ 11 ปีต่อไปนี้เขาถูกทรมานด้วยภาวะสมองเสื่อมและโรคอัมพาต แม่และน้องสาวต้องเป็นผู้ดูแลเขา Nietzsche จึงไม่สามารถออกงานได้อีกครั้ง เนื่องจาก Nietzsche เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์และสร้างทฤษฎีใหม่ๆขึ้นมา ทำให้แนวคิดของเขาส่งผลต่อหลายๆคนที่แตกต่างกันมาก ตัวอย่างเช่น กลุ่มนาซี ฟาสซิสต์ กลุ่มไซออนิสต์ และคนไร้ศาสนา รวมไปถึงนักจิตวิทยาอย่างอาดเลอร์ ยุง และจอร์แดน บี พีเตอร์สัน อย่างไรก็ตาม เราจะมาเริ่มดูชีวิตของเขาในแต่ละช่วงวัย ในวัยหนุ่ม Nietzsche แสดงให้เห็นว่าเขาฉลาดมากและเรียนเก่ง เขาชอบเรียนรู้ถึงศาสนาคริสต์และภาษาต่างๆ เขาได้อ่านทั้งภาษาเยอรมัน กรีก ฮีบรู ละติน และฝรั่งเศส ตอนที่ Nietzsche เข้ามหาวิทยาลัย เขาเริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เขาศึกษาและอ่านหนังสือของนักคิดอย่างเฮลเดลิน ออตเล็บ ดาวิด สตราส ลูดวิก ฟอยเอร์บาค Friedrich Ritschl และริชาร์ด วากเนอร์ การศึกษานั้นทำให้ Nietzsche มีไอเดียแบบใหม่ๆ แต่เขาเสียศรัทธาในศาสนาคริสต์ด้วยเหมือนกัน ตามที่ศาสตราจารย์อย่างริเชลเห็นว่าเขามีศักยภาพและความรู้อันล้นเปี่ยม ทำให้ Nietzsche ได้รับตำแหน่งที่มหาวิทยาลัยบาเซลในปี 1869 จนถึงทุกวันนี้เขายังเป็นศาสตราจารย์ที่มีอายุน้อยที่สุดในวิชาคลาสสิก อย่างไรก็ตาม ชีวิตของ Nietzsche ไม่ได้ออกมาอย่างราบรื่นตามฐานะของศาสตราจารย์ที่เราคาดการไว้ ในปี 1870 และ 1871 เขาเข้าร่วมสงครามระหว่างเยอรมันและฝรั่งเศส โดยทำหน้าที่การแพทย์ เขาประสบกับความโหดร้ายของสงคราม โดยการดูแลผู้บาดเจ็บ ในขณะนั้นเขาติดโรคอาดิบและโรคบิด บางคนกล่าวว่าเขาติดโรคซิฟิลิสจากการไปเที่ยวโสเภณีด้วยเช่นกัน ทั้งหมดนี้จะส่งผลร้ายต่อสุขภาพของ Nietzsche ซ้ำแล้วซ้ำอีก สงครามนั้นจะส่งผลต่อความคิดของเขาเหมือนกัน เขาเห็นประเทศเยอรมันคืนสู่มหาอำนาจหลังจากที่กองทัพเยอรมันสามารถเอาชนะกองทัพฝรั่งเศส แต่เขาสงสัยว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะส่งผลดีหรือเปล่า รวมไปถึงนโยบายของบิสมาร์กนำประเทศเยอรมันไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆไหม ในช่วงเวลาปี 1868 เป็นต้นไป เขาสัมผัสอย่างใกล้ชิดกับศิลปินคนสำคัญที่ชื่อว่าริชาร์ด วากเนอร์และฟรานซ์ ลิสต์ งานของริชาร์ด วากเนอร์จะส่งผลอย่างมากต่อวัฒนธรรมและความภาคภูมิใจของชาติเยอรมัน ในช่วงเวลานั้น Nietzsche จะพบคนสำคัญอีกหลายคน อย่างเช่น พาล เร ฮันส์ ฟอน บูโล และชอปเพนฮาวเออร์ เขาก็เริ่มเขียนหนังสือของตัวเองด้วย หนังสือที่เขาเขียนในช่วงเวลานั้นประกอบไปด้วย The Birth of Tragedy, Untimely Meditations, Philosophy in the Tragic Age of the Greeks และ Human All Too Human ในหนังสือเล่มนั้นเขาโจมตีความคิดของชอปเพนฮาวเออร์และวากเนอร์รวมไปถึงความภาคภูมิใจของชาวเยอรมัน แม้ว่า Nietzsche มีความคิดที่สร้างสรรค์และแนวคิดที่น่าสนใจ การที่เขาโจมตีคนอย่างวากเนอร์และชอปเพนฮาวเออร์ทำให้เขาเสียเพื่อนหลายๆคนไป รวมไปถึงวากเนอร์เอง และไม่มีใครอ่านหนังสือของเขามากนัก มากไปกว่านั้น สุขภาพของเขาแย่ลงอย่างต่อเนื่อง เขาชอบมีอาการปวดหัวหนักๆ ท้องเสีย และตาเริ่มมีปัญหาด้วย ในปี 1879 ความไม่สบายนั้นส่งผลให้เขาต้องลงจากตำแหน่งของศาสตราจารย์ Nietzsche จึงไปเที่ยวในยุโรปเพื่อรักษาโรคของตนและเขียนหนังสือจำนวนมาก เขาชอบไปเที่ยวอยู่ในเมืองเกนัว ราพาโล ทูริน ซันต์มอริตซ์ และนีส ที่ประเทศฝรั่งเศส อิตาลี และสวิตเซอร์แลนด์ เขาเขียนหนังสือปีละหนึ่งเล่มจนถึงปี 1888 ในปีนั้นเขาสามารถเขียนหนังสือได้ถึง 5 เล่ม หนังสือเล่มที่สำคัญซึ่งเขาเขียนไว้ในช่วงเวลานั้นประกอบไปด้วย Thus Spoke Zarathustra, The Gay Science, On the Genealogy of Morality, Twilight of the Idols, Ecce Homo, The Antichrist และ Beyond Good and Evil เพื่อนดีๆของเขาในช่วงเวลานั้นชื่อว่าพาล เร พาล เรชอบผู้หญิงที่มีเสน่ห์พิเศษที่ชื่อว่าลูอันเดรียส ซาโลเม ในปี 1882 Nietzsche เจอซาโลเมและหลงรักกับเธออย่างรวดเร็ว เขาทั้งสองคนและซาโลเมจะไปเที่ยวด้วยกันเป็นเวลาหลายเดือน สามคนนั้นวางแผนที่จะอยู่ด้วยกันเหมือนในคอมมิวนของพวกศิลปิน ทั้ง Nietzsche และเรหลงรักซาโลเมอย่างเต็มหัวใจ แต่ละคนจึงขอแต่งงานกับเธอหลายครั้ง แต่ซาโลเมไม่ยอม ในเดือนตุลาคม 1882 ละครรักของสามคนนั้นจบลงด้วยที่ซาโลเมหนีไปจาก Nietzsche ซึ่งรบกวนเธอมากเกินไปด้วยความรักของเขา ตั้งแต่ปี 1883 เป็นต้นไป ความไม่สบายและการใช้ชีวิตที่ไม่มั่นคงของ Nietzsche ส่งผลร้ายต่อเขามากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เขาเริ่มกินฝิ่นเยอะมาก และเขานอนไม่หลับอยู่บ่อยครั้ง ตามที่ Nietzsche ทะเลาะกับวากเนอร์ เร ซาโลเม และน้องสาวทำให้เขามีเพื่อนเหลือน้อยมาก เขาจึงต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว ไม่ค่อยมีใครสนใจหนังสือของ Nietzsche แต่ในปี 1888 เพื่อนของเขาที่ชื่อว่าบรันเดสเริ่มสนใจปรัชญาของ Nietzsche และออกบรรยายที่มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนในเรื่องนั้น บรันเดสเป็นคนแรกที่ออกบรรยายเรื่องปรัชญาของ Nietzsche ในช่วงเวลาต่อมาหลายๆคนออกบรรยายในเรื่องเดียวกัน และแสดงความคิดเห็นถึงแนวคิดของ Nietzsche ในฤดูร้อนของปี 1888 สุขภาพของเขาดีขึ้นด้วย ดังนั้นเขาจึงทำงานเพิ่มมากขึ้น และรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นคนสำคัญในวงการหนังสือและปรัชญา แต่ความฝันของ Nietzsche ได้พังทลายลง เพราะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับเขาเสียก่อน ในวันที่ 3 มกราคม 1889 เขาได้เสียสติและจิตใจสลายไปที่เมืองทูริน หลายคนกล่าวว่าเขาเห็นตำรวจตีหมา ซึ่งทำให้ Nietzsche ไปกอดหมาตัวนั้น เพื่อช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกทรมาน ในขณะนั้นเขาเป็นลมล้มลง หลังจากที่เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น เขากลายเป็นบ้าและชอบพูดในทำนองไม่รู้ประสีประสา เพื่อนและครอบครัวของเขาสังเกตได้ว่า Nietzsche มีปัญหากับจิตใจจริงๆ พวกเขาจึงไปที่เมืองทูรินและส่งเขาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่ความไม่สบายทางจิตใจของ Nietzsche ก็แปลกมาก คุณหมอไม่สามารถช่วยเขาได้มากนัก ไม่มีใครรู้อย่างแน่ชัดว่าเขามีความไม่สบายอะไรกันแน่ หลายคนคิดว่าเขามีซิฟิลิสที่ทำลายจิตใจของเขา คนอื่นพูดว่าเขาเป็นโรคสมองเสื่อม และอีกหลายคนกล่าวว่า Nietzsche มีความคิดเป็นของตัวเองมากเกินไป ซึ่งนำไปสู่ความลึกซึ้งของจิตใต้สำนึกที่มีปีศาจและแรงกระตุ้นอันตรายเฝ้ารออยู่ อสุรกายนั้นทำให้เขาเสียสติ อย่างไรก็ตาม ในเดือนสิงหาคม 1900 เขาเริ่มมีอาการปอดอักเสบและเกิดภาวะเส้นเลือดในสมองแตก Friedrich Nietzsche ได้เสียชีวิตในวันที่ 25 สิงหาคม 1900 ตั้งแต่ปี 1893 น้องสาวของเขาดูแลงานเขียนของเขา ในขณะนั้นผู้อ่านสนใจหนังสือของเขาเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง น้องสาวของ Nietzsche นับถือชาตินิยมเยอรมัน เธอจะเป็นสมาชิกนาซีในช่วงเวลาต่อไปนี้ ความเชื่อของเธอส่งผลให้เธอแก้ไขและเรียบเรียงหนังสือของ Nietzsche ในมุมมองแบบชาตินิยม โดยเฉพาะเล่มที่เรียกว่า The Will to Power หนังสือเล่มนั้นจึงเป็นเล่มที่พวกนาซีชอบใจ ส่งผลให้ Nietzsche เป็นนักปรัชญาที่พวกเขาสนับสนุน แต่คนส่วนใหญ่กล่าวว่า Nietzsche ไม่ค่อยชอบชาวเยอรมัน ชาตินิยม และมุมมองเหยียดเชื้อชาติ ตามที่ Nietzsche เคยสังเกตความคิดเห็นไว้ก่อนเสียชีวิต ก่อนที่คนจำนวนมากจะได้อ่านและชอบหนังสือของเขา รวมไปถึงเขาพูดถึงเรื่องที่เข้าใจได้ยาก ทั้งหมดนี้ส่งผลให้ผู้อ่านตีความหมายของปรัชญาของ Nietzsche ไปในหลายทิศทาง คำกล่าวของเขาก็เข้าใจได้ยากจริงๆ เรามักจะเข้าใจได้ว่า Nietzsche รับผลกระทบจากใคร อย่างเช่น คันต์ พลาโต มิล ชอปเพนฮาวเออร์ สเปียร์ และสปิโนซา เขาจะพูดถึงนักคิดและไอเดียของพวกเขาอย่างชาญฉลาดและลึกซึ้ง คำวิพากษ์วิจารณ์ของ Nietzsche จะเผยทุกๆจุดอ่อนแอในแนวทางคิดได้ แต่เราต้องถามตัวเองด้วยว่าในแง่บวกเขามีอะไรบ้าง เราควรจะใช้ชีวิตตามแนวคิดอะไร สิ่งใดคือป้ายบอกทางที่ดี ความคิดใดจะช่วยเหลือเราในยามยาก คำถามนั้นก็สามารถตอบได้ยากในปรัชญาของ Nietzsche ตามที่ปรัชญาของเขาออกมาในรูปแบบนวัตกรรมและแนวปฏิวัติทำให้หลายๆคนมีคำถามสำหรับ Nietzsche คนตีความไม่ได้เห็นตรงกันว่าเราควรจะเข้าใจคำพูดของเขาในลักษณะไหน อย่างไรก็ตาม ความคิดหลากหลายของเขาจะเป็นเรื่องของวิดีโอถัดไป คุณผู้ฟังสนใจในหนังสือและความคิดของ Nietzsche อะไรบ้าง คุณผู้ฟังชอบนักปรัชญาคนไหน แสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอของความลับจากอีกโลก